BTS Channel สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมีซีรีส์จีนย้อนยุคใหม่ล่าสุดมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ ซีรีส์มีชื่อว่า The World of Fantasy นะคะ เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีต่อสู้ผจญภัยค่ะนำแสดงโดยเฉิงเซียวรับบทหลิงอีซือนางเอกของเรื่อง ประกบคู่พระเอกหน้าใหม่ฟ่านเฉิงเฉิงนะคะรับบทฉินเลี่ยค่ะ และก็หลิวอี้ถงนะคะรับบทจูถิงโหยว The World of Fantasy ค่ะ บอกเล่าเรื่องราวการประจญภัยในอาณาจักรวิญญาณของฉินเลี่ยเด็กหนุ่มความจำเสื่อม ผู้มีความเป็นมาที่ลึกลับซับซ้อนนะคะ โชคชะตานำพาให้ได้มาพบกับหลิงอีซือคนรักของเขาในสมัยวัยเด็ก จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ออกเดินทางเพื่อตามหาตัวตนที่แท้จริง พร้อมกับสหายนะคะ เพื่อปกป้องอาณาจักรวิญญาณของพวกเขาค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรจะสนุกแค่ไหนติดตามกันต่อในซีรีส์ The World of Fantasy นะคะ ออกอากาศวันพรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะ เก้า มกราคมค่ะ รับชมได้ทางไอชียี่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BTS Channel กันด้วยนะคะ และถ้าหากอยากจะสนับสนุนช่องก็เพียงดูคลิปคลิกดูโฆษณาจนจบจะขอบพระคุณมากค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องก็ช่วยกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดในเนื้อหาการนำเสนอก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยค่ะโรคระบาดก็มานะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่แมสกันด้วยค่ะ ลากันไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ